อะไรจ้าพี่น้องมื้อนี้นะคะเราก็สิพามาเที่ยวณอุบลพอดีก็แวะมาทางนี้ก็เลยมาให้มันคุ้มๆว่าซั่นเถาะพี่น้อง มื้อเดียวแบบ8ที่เอาชุดมาเปลี่ยนจั่งซี้เอ้ยหาเว้าหาว่าพู้นนะอุ้ยกระเป๋าฉันชอบมากเลยฉันเป็นผู้หญิงนี่ฉันสิซื้ออีหลีมันตาฮักพี่น้องใบละ180 200หนึ่งแบบ เป็นคล้ายๆอั่น ลายแบบไหมเนาะพี่น้องนี่ ก็สีนั่นสีนี่เด้ ของฝากเนาะพี่น้องสำหรับไผสิซื้อมาฝาก ก็ถูกอยู่พวกเส้นก๋วยจ๊อกก๋วยจั๊บเนาะของขึ้นชื่ออุบลเนาะพี่น้องเส้นก๋วยจั๊บของฝากเกาหลอกเกาลัดพวกขนมห่อละ3ห่อ100 4ห่อ100จั่งซี้ล่ะ ก็มีเสื้อผ้า ก็สิเป็นสินค้าอั่นนำหมู่บ้านเขาเจ้าตั่วเนาะมาขายก็สิเป็น เสื้อผ้าแบบลายเป็นอันนี้นะเกิบแบบสานแบบเอาอั่นอิหยังเกาะเอาแหนเอาจอกมาสานน้ำตากแห้งพี่น้องเอ้ย นั่นหม้องถ่ายรูป พู้นมันสิเป็นคาเฟแบบว่า คาเฟ่ในสวนมะพร้าวเด้อพี่น้องเด้อย่างลงไป ตารางนี่ก็สิมี นี่ข้อยมาค่ำแล้วเด้อพี่น้องปกติก็สิมีคนมานั่งวาดรูปวาดหยังอยู่ดอกนั่น สิมีบอก ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเขาเจ้ากำลังต่อเติมเขาเจ้ากำลังต่อเติมไปข้างหลังมันเป็นคาเฟอยู่ข้างหลังแบบ ข้างหลังอั่นร้านเขาพู้นน่ะ วิวได้อยู่ข้อยมาแบบ ใจเด็ดบ่พี่น้องแบบ ข้อยสิขี่กายแล้วเดะเพราะว่าฝนมันตกตอนข้อยไปหั้น ฝนลงบักคักบักแรงพอข้อยไปจอดร้านจึกบัดหนึ่งเอ้าฝนเซา ข้อยก็เลยจอด วาสนาเดะ เพราะว่า วาสนาสิได้ลงหั้นเดะเนี่ย ฝนมื้อนั้นข้อยไปก็ฝนอีหลีเดะพี่น้องฝนตกเบิดทางเม็ดเท่าอั่นกำปั้นนี่พี่น้อง ถูกหัวไผก็สิหัวแตกบัดเอ้ยพอดีเซาเซาแบบจึ๊ดพอดีเลยเนาะพี่น้องไปจอด นี่ก็สิมีคนนั่งกินข้าวข้อยบ่ได้กินนะคะพี่น้องข้อยมาถ่ายรูปของเขาซื่อๆเนาะ ข้อยกินมาแล้วประหยัดไปในตัวเดะนี่ <laughs> ก็ย่างไปเนาะพี่น้องย่างไปกล้องก็สั่นจักหน่อยเด้อคือกล้องมันเฒ่าแล้วมือสั่น ย่างไปค่ะเรื่อยๆค่ะ ย่างไป เขาก็สิเริ่มเก็บแหน่แล้วเดะพนักงานเพราะว่ามันเป็นแบบว่าให้มานั่งกินยามมื้อเช้าเนาะสำหรับยามมื้อแลงก็สิบ่ค่ำหลายปานใดก็สิเขาเจ้าก็สิให้นั่งแถวหน้าเพราะว่ามันยุงเขาเจ้าก็ว่ามันยุงเนาะ เขาเจ้าก็ย่างนำดากข้อยจ๊อกๆๆก็คิดว่าข้อยสินั่งทางหลังข้อยก็บ่ได้คิดว่าสินั่งดอกเนาะพี่น้องก็ย่างเบิ่งซื่อๆ พนักงานก็คือจั่งสิเตรียมตัวกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้องตอนข้อยไปก็ประมาณ 4-5 โมงแลงแล้วค่ำแล้วเดะ พู้นก็สิมี เป็นน้ำเป็นในไปเนาะค่ะพี่น้องทางหลังพู้นก็มีอีกเดะเขาเจ้ากำลังสิเฮ็ดอีกเป็นเรือโบราณเป็นอิหยังคือกันนี่ล่ะ แต่ว่าก็สิคล้ายๆเป็นแบบเฮ็ดคาเฟติดน้ำคือกันแต่ว่าหั้นเฮ็ดน้ำขึ้นมาเองอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง
ไผสิเดินไปทาง
สวยอยู่ข้อยย่างไปเบิ่งข้อยใจกล้าเดะข้อยย่างไปจ๊อกๆๆๆแต่ว่าก็ไกลเติบอยู่เดะ
ไผสิเดินไป
เพิ่นอาจจะมีอนาคตเพิ่นน่า
อัดวิดีโอมานำเด้อ
จะให้มีเช่าจักรยานเนาะขี่ไปไกลอยู่เดะ นะบรรยากาศก็ดีอยู่น้ำก็เป็นสีอั่น สีแบบบลูฮาวาย สีฟ้าเนาะพี่น้อง นี่เป็นกระท่อมกระท่อมจั่งซี้ เอ้ย สวยเด้ เวลาถ่ายรูปออกมานี่เลิศเด้ สวยมากพี่น้อง นี่เพิ่นก็มานั่งถ่ายรูปอยู่สองคนเนาะพี่น้อง เนี่ย มีไผแปนเอิดเติด เพราะว่าทางหลังเขาบ่ค่อยให้นั่งเนาะ คันคนบ่หลาย เพราะว่ามันยุง เพราะว่าตอนนี้มันค่ำแล้ว มันอยู่สวนบักพร้าว ยุงก็ออกมา เพราะว่ามันเป็นป่าแถวนี้ ข้างๆ คือแบบป่าพี่น้อง ทำการจัดแจงถ่ายรูปถ่ายหยังนะ เนี่ย ข้อยมักมักพี่น้องธรรมชาติค่ะพี่น้อง สำหรับไผที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามคลิปปอแสดงนำแหน่เด้อจ้า